เนื้อแน่นขาว สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับมื้อนี้ช่องวิทยาพาแซ่บพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินนี่ กุ้งมังกรพี่น้อง กุ้งมังกร เบิ่งเบิ่งอุ้ยเจียวเจียวเดี๋ยวผมเอาพริกลงก่อน อย่ามันขมพี่น้องนะ มาแกะกุ้งก่อนกันต้นนี่ ป๊าด <laughs> ตัวใหญ่คักแน่อ่ะเบิ่งทีละ ใหญ่กว่าหาผมอีกเอามา ต้องพิธีรีตองสารวิทยานี่ กินจังไดกินได้พี่น้อง เดี๋ยวผมเอามีดมา ปาดมันออกก่อนพี่น้อง อึบอึบ อุ้ย ปาดเครื่องแน่นครับ <laughs> โอ้ยพี่น้อง เอากาบมันออกกาบมันออก ขั้นต้นเลย เอากาบมันออกก่อน ปาดพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง มามามา บ่ต้องพิธีรีตองสารวิทยานะกินเลยพี่น้อง เบิ่ง เนื้อแน่นขาว มันหยาบพี่น้อง <laughs> เอามันหยาบหนังหุ้มมัน รู้อยู่ แบบนี้แหละ มันจะมีหนังหุ้มอยู่ เป็นการกินกุ้งมังกรครั้งแรกพี่น้องนะ ตัวใหญ่บักคักเลย ตัวใหญ่บักคักเลย เบิ่ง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  เนื้อมัน รสชาติมันจะหวานหวาน แต่ว่าแซ่บกว่ากุ้งบ้านเฮา กาบมัน <laughs> มามาพี่น้องมา นี่เบิ้ง เบิ้งเบิ้ง ปาดกินแบบนี้เลยพี่น้อง นี่ ปาด มันจะมีหนังห่มอีกรอบหนึ่งตัวนี้จะหยาบ แต่ว่าเนื้อนี่หวาน ให้ทายว่าตัวจักบาทนะพี่น้อง เมียเล่นเกมมาได้มันก็เลยถือ เหมือนว่ากินของแพงเดี๋ยว <laughs> ของมันแพงอยู่แต่มันเล่นเกมมาได้ก็เลยได้ถือ มา เบอร์ปาด มีคลิปหนึ่งที่ผมไปกิน กุ้งสด อยู่ทะเลอ่ะ แต่ก็บ่แซ่บซ้ำเนี่ย คนไปคนมากกันเนี่ยพี่น้องอยู่ข้างถนน บ่เป็นหยังพี่น้อง มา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  ปาด กินบักดนนะพี่น้องเหลือบักหลายนึง กินแต่ดนก็เหลือบักหลายเก่า ให้เบิ่ง เนื้ออยู่หัวมันเดี๋ยวผมไปต้มยำ ต้มยำพี่น้อง โอ้เบิ่ง <laughs> อุ้ย มันซ่อนอะไร บ่เคยพอกุ้งใหญ่ เนื้อก็แซ่บครับ เนื้อแซ่บครับ มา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  โอ้มันตอนใหญ่เลยพี่น้อง ตัวนี้ก็ถือว่าโลกลัวผมบอก แต่หัวมันก็โลนึงแล้วเนาะ <laughs> เนื้อนี่แน่นแน่นเอียดเลย แน่นเอียดเลย เบิ่ง หืม มันบ่มีความคาวเลยพี่น้อง บ่มีความคาวเลย ปลา ใส่หัวมากินอีกบ่เนี่ย ไว้ต้มเนาะพี่น้องเนาะไว้ต้ม ไว้ต้มยำ อู้ใหญ่ครับเด้ เป็นกุ้งมังกร ออสเตรเลียมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ กุ้งมังกร หนวดมันเขาออกไปแล้วนะ นี่ โอ้ยต้มใส่มาพี่น้อง <laughs> เอา พี่น้อง พอดีเราไปที่ซ้ำเนี่ย กินกุ้งตัวหนึ่งเบิร์ดได้เนี่ยก็สุดยอดแล้ว สำหรับคลิปนี้นะพี่น้อง ก็ขอบคุณ พี่น้องปองไปสู่คู่สู่คนนะที่รับชมนะไม่ว่าจะติดตามทั้งแฟนเพจ Facebook YouTube หรือว่า TikTok นะครับผมฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับผมซอยฝากดันฝากยู่วิทยาพาแสบนะครับไปถึง จุดหมายปลายทางนะ หรือว่าความฝันความฝันของผมเนี่ยแหละอาจจะได้เป็นบ่ได้ผมบ่ได้ต้องการหวังเอียงหลายมากมายดอกแต่ว่าก็ อยากสร้างสรรค์งานศิลป์โดยการกิน ให้พี่น้องเบิ้งน้ำกันนะครับน้ำลายไหลไปน้ำกันไปพี่น้องขอบคุณหลายๆครับผม